ร้านแจงแล้ว ดราม่า บุฟเฟ่299 ทิป คนแห่ถาม ต้องจ่ายเท่าไหร่สรุป จากกรณีดราม่าบุฟเฟ่ชื่อดังติดป้ายหน้าร้านว่า 299 บาท แต่คนที่ไปกินมารีวิวว่าหนีไปไม่แนะนำ เพราะพอคิดเงินจริงกลับเป็นคนละ 600 บาท คิดค่าน้ำซุปและน้ำจิ้มเพิ่มอาหารรสชาติกลางๆมาล่ามีกลิ่นสาบของไม่สดและมีน้อยไม่คุ้มราคาที่ต้องจ่าย ล่าสุดผู้ใช้ชื่อว่าเฉาเทียนเหมิน ซึ่งคาดว่าเป็นตัวแทนของร้านได้ออกมาแจงดราม่าที่เกิดขึ้นว่าทางร้านจะมี2ชั้น ชั้น 1 เป็นบุฟเฟ่ต์ชั้น 2 เป็นอาหารตามสั่งซึ่งราคาเป็นไปตามนี้ ในโซนบุฟเฟ่ต์คิดราคา 299 บาทต่อคนแต่ไม่รวมน้ำซุปหากมาไม่เกิน 4 คนได้น้ำซุปหม้อใหญ่คิดราคา 299 บาทต่อโต๊ะและน้ำซุปเติมได้ตลอดเวลาซึ่งน้ำซุปจะเลือกได้ 2 แบบหรือหากลูกค้าต้องการน้ำซุปหม้อเล็ก สามารถเลือกน้ำซุปหม้อเล็กได้ในราคา 50 บาทต่อหม้อได้น้ำซุป 1 แบบเติมน้ำซุปได้ตลอดเวลาคิดค่าน้ำจิ้ม 40 บาทต่อคนลูกค้าสามารถปรุงเองได้ไม่จำกัดค่าเครื่องดื่ม refill 40 บาทต่อนอเติมได้ไม่จำกัดมีน้ำเก๊กฮวยเสาวรสน้ำผลไม้รวมชาเขียวมะลิส่วนค่าน้ำเปล่าฟรีหากต้องการสั่งเครื่องดื่มกระป๋องหรือแอลกอฮอล์คิดตามราคาของทางร้าน ส่วนชั้น 2 เป็นอาหารตามสั่งราคาคิดตามเมนูของทางร้านทั้งนี้ทางร้านยืนยันว่าลูกค้าสามารถสอบถามราคาจากทางร้านได้เสมอและทางร้านยังมีลานจอดรถให้กับลูกค้าที่นำรถมาด้วย